เราต้องเล่นจนกว่าเราจะหลับตานึกแล้วแบบตัวนี้สลับตัวนี้ตัวนี้สลับตัวนี้อะไรเคยเห็นไอ้นี่ไหม Elden Ring ตีบอสเอาผ้าเอาผ้าปิดตาเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่เล่นไอ้นี่
นี่แหละผมอยากได้บูม ที่ผมอยากได้บูมอย่างนี้มานานแล้วนี่แหละขอบคุณมาก
พี่เล่น TFT เอาเอาผ้าปิดตาได้ปะ
ซื้อตัวไม่ถูกกันดีกันแล้ว
ยากเกิน
พี่พี่พี่ฟังพี่เล่นเกมแบบนั้นไม่ใช่แกนะมันฟังเสียงหลบได้แกอันนี้พี่ฟังเสียงซื้อตัวละครนะ
ก็พี่พี่พี่เอาเมาส์วางซื้อใช่ป่ะแล้วพี่ก็จำเสียงตัวปุ๊บตัวนี้ไม่ใช่ปุ๊บขายฟังปุ๊บตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ขาย
เอาก็ ลากเมาส์กลับไปขายด้วย
เออเป็นไง ไม่ใช่คนในสัตว์บอกเลย
ใช้บอทเล่นเกมแล้วอันนั้นนะ
<laughs> แล้วเอาเมนเลือกไงวะถ้าเกิดปิดตา
เอ่อนับนี่ไง A B C D E F G ไปเรื่อย
Random รอ random
ไอเทมผสมไงก่อน
ๆก็แปะแปะไปเลย
<laughs>
สองชิ้นแรกได้ละแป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 ะลากแปะแปะแปะ
นี่ นามาจิตสัมภาษณ์ คุณจะต้องให้พวกที่ปิดตาเล่นน่ะมาเล่น TFT ยากกว่าเยอะเลยแบบคุณเคยเห็นมาริโอปิดตาเล่นใช่ไหมโอ้ยเด็กๆ <laughs> ผมบอกเลยเด็กๆเจอ TFT อ่ะยี่ปิดตาไงก่อน
NaKaMa.
ฮ่าเดี๋ยวไอ้มิลาดพี่รู้เป็นอะไร ดูลิสดูลิส
โดยละเอียด
พี่หยิบเลียวหน้ามาหนึ่งบาทยืนหลังนี่ใครเก่งๆวะต้นเกมเซนนาหรือเอเรียววะแบบจะเอาไปเล่นตอนเซิร์ฟจริงไง
ตัว
น่าจะเอสเหลียวอะพี่
แบบ สองดาวเอเรียวเดียวเหรอเรียวมันเหมือนเดิมมันไม่ติดชอบ
ฉลาดนีเนลีผมว่าเก่งนีเนลีก็เก่งผมว่านีเนลีก็เก่ง
แสบตาสมมติเราได้ silver เนี่ยเรา roll เราจะได้ prismatic
เดี๋ยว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  how the fuck
นี่ลีมีหลบไหมครับหลบมันเซ็ตที่มันสามบาทไม่ใช่เหรอนี่มาแล้วกัน prepare เตรียมตัวก่อนจะสู้
You cannot move an unit right now
ก็ เอ เอฟ เค ไง
เอ เอฟ เค
ใช่ เอ เอฟ เค
ไอ้บอร์ดแข่งเราหยิบมาต้องบอร์ดแข่งที่เหี้ยเลยนะ
ของดีนะเว้ย เอฟ เค อ่ะ prepare นี้ทำอะไรได้ก็
อ๋อ
unit ที่ยืนข้างหลังจะได้
การเดียนมันโหดเกิน
ได้ได้อะไรบ้างวะเนี่ยได้ เอ ดี ห้าหน่วยทุกๆราวแล้วก็เยอะสูงสุดยี่สิบหน่วยก็คือยืนยืนแช่สี่ turn นะครับเนี่ยเนี่ยมันจะได้อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนอะไรนะอะไรเน็ตเน็ตนะที่ตอนนั้นเรียกกันนะ
สไนเปอร์เน็ต
เออ sniper net อะอ่ะคำถามสมมติพี่ยืนเนี่ยชื่อเฮียอะไรนะเซนนาเซนนายืนข้างหลังแล้วถ้าเซนนาสองดาวรวมร่างมันจะรวมร่างปะ
ได้ได้
เหรอใครบอก
มันมีคนรอบที่แล้วผมเจอมันมันผมเห็นคนเล่นอยู่แล้วแม่งวงแดงๆทั้งสนามเลยมันก็คงไม่เอาตัวลงแล้ว
อ๋อ <laughs>
<laughs> บ้าเปล่า
เซนนาเรามีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง mark นะถ้าเราซื้อปุ๊บอ๋อโอเคก็ตามที่แกบอยบอกก็จะได้ mark ไปเลยอุ้ยดีว่ะอันนี้ดีผมมองว่าดีนะ
เออผมเอาตัวละครลงไม่ได้อ่ะ
ใช่ทำอะไรไม่ได้เลย
เอฟ เค สาม turn ไงแล้วทำไมมึงชนะอยู่วะไอ้เหี้ย
ไม่พี่มันเป็นจูนี่สองดาวอะไรไปแพ้
คุยยังเก่งเลย
พี่โกงกันได้
เอ้ยมันเอ้ยมันเด้งลงให้เลยเหรอพี่
ได้เร่งดงได้เด้งเด้งลง
ก็เด้งลงเหมือน level up ปกติไง
โอ้ อู้ยี่สิบบาท
รวยอะรวยอะรวยอะ
รวยรวยตอนนี้มีสี่สิบบาท
โกงเฮีย เอฟ เค อะผมบอกเลยพี่เอานอมซี่วางตรง bench ได้ไหม
เดี๋ยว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 
อยากได้ preparation ไม่ได้หรอ
เนี่ยพี่โดนนอมซี่ผมตีเร็วแน่เบสเซน
ติดปะ
ติดดินอมซี่ตีศูนย์จุดหกเก้า นี่แหละ
ไปเลยทับเทรนเนอร์สามต้นเกม
ผมอยากเป็นเทรนเนอร์เขาสนามอะโยนให้นอมซี่แบบทุกคนอะยอเหมือนให้อาหารโปโลในอารามเลย
มันให้ได้มันเป็นได้แค่สามไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามีจำนวนเยอะมันให้ไอ้เลขบนหัวนอมซี่ลดเร็วขึ้นด้วย
ไม่ไอ้นั่นเร็วขึ้น
งงก็มันเต็มแค่สาม
ก็ไม่ถ้าพี่ลงเกินอะมันก็จะโยนสมมติปกติพี่ลงสามมันจะโยนลบสแลชละสาม
อ๋อ สมมติลงลงทิทนาไปอีกตัวใช่ไหม
เหมือนก็แปลงแปลงสายเทรนเออแบบหาแปลงสายเทรนเนอร์ให้อะไรเงี้ยก็จะโยนโยนโยนให้อีกเออว่ะแต่ถ้าลงตัวสามได้ป่ะเออนี่น่าลองว่ะพี่เออว่ะเออพอพี่พูดถึงเรื่องตัวสามมาน่าสนใจ
เออ เวลห้าใช่ป่ะลงเทรนเนอร์สามตัวแล้วก็ลงไอ้ที่ซ้ำที่เหลือลงทั้งหมดรอบรอบเวฟมอนอันนี้มันนับไหมล่ะเนี่ยพี่ลงไฮเมอร์สองตัว ไม่ไม่รู้ว่ารอบมอนมันนับให้นอมซี่ป่ะนี่ stack นอมซี่ยี่สิบ
ต้องให้ดิมันไม่ได้บอกอะว่ามันจะไม่ให้
ปึ๊บ
น้ำตาสามอันพี่
ให้ว่ะแต่ดูไม่ออกว่าไฮเมอร์ตัวนี้ให้ไหมอ่ะพี่ดูไม่ออก
ลบลบอะไร ไม่ไม่พี่ดูเลขดิพี่ต้องนับเลข
ดูเลข
ก็จากเมื่อกี้ยี่สิบมันกลายเป็นสิบเจ็ดอ่ะ
ก็ลบสามไงอ๋อแสดงว่าตัวตัวซ้ำไม่ได้
ลบสาม ลบสามไม่ก็ไม่ให้ป่ะ
แสดงว่าตัวซ้ำไม่ได้แต่ถ้าแปลงสายอาจจะได้ปะ
เอาเลขมันลดลงเหรอพี่นึกว่าเลขเพิ่มขึ้นตลอด
ลดลงเพื่อถ้าพอครบศูนย์ก็จะขึ้นสองดาวไงขึ้นดาวอ่ะ
นึกว่าให้กินเต็มยี่สิบห้าก็คือมันเต็มยี่สิบห้าแล้วก็ป้อนทีละสาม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 
ใช่
เฮ้ยอลิฟืดโดนพี่ไม่แสลมไอเทมไม่ใช่ของดีจัง
ฟืดฟืดเหรอฟืดฟืด
ไอ้ฟืดมันโดน
ไม่พี่เมื่อกี้คุยกับพ่ออยู่
เฮ้ยด่าพี่มันนะ
ไม่
<laughs>
เฮ้ยบิวดิฟว่ะเบสเฟรนว่ะเบสเฟรนนะ
บิวบีฟตอนนี้ยังไม่อยากหยิบเพราะเรายังไม่รู้ว่าอะไรเก่งแบบยืนคนเดียวแล้วเก่ง
หยิบเบสเฟรนนะนัมซี่เบสเฟรนนะคาบึมรู้จักนัมซี่เบสฟึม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 หรือเปล่าฟึมฟึมคึบไง
เอามายืนเหรอ อะไรฟึมๆอะไรตั้งหนาวะพี่ พี่กินอะไร กินอะไรโอ
ยี่ทลิกเห้งายิงคนเดียวว่ะคนดูเฮียเฮ้ยอะไรเซตสามดาวคือเฮียอะไรอะเฮียเออ
โลเก่งมากคนนี้
ไม่มันเจอเยอะเจอเยอะมาก
สรุปอันนั้นใช้ไงอันเนี้ยซิมโฟโลสโตน
ก็ก็ก็แปะไว้ตัวที่จะโลไงผมถอดออกแล้วผมก็แปะให้ตัวตัวให้โล
แล้วก็โลก็จะแค่มันก็แค่มีโอกาสเจอแค่นั้นเหรอ
ใช่ใช่เพิ่มโอกาสเจอเรื่อยๆแล้วพอเจอก็จะหายไป
บชิมเมอร์เมนว่ะคนดูชิมเมอร์ผมไม่เฮียผมกูไม่เคยเจออาร์ท็อปเลยสัส
Philosopher's Stone Refreshing your shop
เนี่ยเจอ แต่ วอลิเบเนี่ย
at โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เทรนเนอร์มันเก่งอย่างวะไอสัตว์หนึ่งดาวกูชนะทุกคนเลย
ใช่พี่มันเก่ง
เหี้ย nerf ดีโอ้ยมันเอา Corki ไปแล้วตัวโกงไอ้เหี้ยข้างหลังกูเนี่ยสไนเปอร์เน็ตกูคูณสี่แล้วแต่กูไม่สองดาวสักตัวอ่าลิตบิดโลอ่ะ กูข้ามเลยเหรอ ได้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  ได้
เดี๋ยว
ได้ อยาก
เดี๋ยว
อยากข้ามนะกูใช่ป่ะได้ได้
Corki เฉย
ได้เฮ้ยเซตอะไรเนี่ยเซตไหนในเฮีย
เซไอจุกาติกาใจ
คุย
พี่ไม่รู้จักอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ Corki ยืนให้ครบสี่ stack ก่อนแล้วเราเราค่อยเอามาลงโอเคที่หน้ากูสองดาวคือไม่
ต้องขึ้นเวลเจ็ดขึ้นเวลเจ็ดเวลแปด
เต็มไหมเนี่ย Corki อะ stack อะสอง stack ใช่ไหมอีกสอง turn turn prepare ไอ้ turn นี้นับป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูนะอันนี้สองวงแล้วใช่ป่ะเวลาตัวครบมันจะเหมือนแบบเหมือนซูเปอร์ไซย่าเนี่ยโอ้ดูไฟแล้วไม่ผมไม่เอาลูลูที่เต็มลงวะโง่ทำไมมันเฮีย
รอรู้สองดาวไงพี่
เออมัวแต่รอสองดาวแล้วเราจะรอทำไมเราก็เอาตัวข้างล่างที่มันเต็มลงมาก่อนเราได้
อุ้ยดูผิด
แคมป์แคมป์ดุกมาตรงนี้นะครับแล้วเอานมซี่
เออ
แล้วเอาอันนี้ลงเอาอันนี้ลงเออ พอกี่ขึ้นปะขึ้นปะเนี่ยสามขีดแล้วนี่นี่สามขีดละเดี๋ยวขีดหนึ่ง
อ่ะเป็นไปครับเฮ้ยแพนโดล่าเบนช์
โลได้ทีนึงครับโล แคนโนเนีย
ไอ้เลดวิงมันแปลงอะไรนะพี่ดาบใช่ไหม
เลดวิงเคิร์ฟดิดาบได้นี่ดาบได้
อ๋อ
ไอที่พี่เล่นอะคอมคอนเทนต์อะชื่อคอมอะไรนะ
คอม
ชิมเมอร์ อ้อ พี่ไอเอาน้ำตาเอาของมาแลกกับน้ำตาผมหน่อยไหม
เฮ้ยโจโจ้โอ้โห
ไม่แลกไม่แลกไม่แลก
ยังสี่อัน
ยืนคู่กัน
ตาอะไรเต็มไปหมด
ใครเป็นแคโนเนียไปก่อน
แพนโดล่าเบนช์
น่าจะอันนี้ปะเชี่ยอยากเห็นปืนใหญ่หกว่ะเอ้ยปืนใหญ่แค่เล่นแค่ห้านี่ว่ะอ้าวครบแล้วจ้ะ โอ้โห เชี่ยปืนใหญ่ห้าสี่ลุงไอ้ซัดขบึมขบึมทะลึมทึมโพ
พี่โดนพี่โดนโจโจวิ่งไล่ต่อย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอพีโดนปืนใหญ่ห้า
โอ้
ลูกพี่ห้า damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า Corki มี damage เวทนี่หว่าไอ้สัตว์นี่ไง เอางี้ก็ใส่โมเดโลได้เลย
โอ้ตาย
โอ้ยเฮียแรงชิบหาย
โอ้ไม่ตายไอ้
หรือว่า damage เวทมาจากปืนใหญ่วะ
เออ
ทุกคนคือ best friend นะ คู่ Corki อ่าผมใส่แชมป์ดุ๊บไปเลยนะผมอยากก้าว ใส่แชมป์ดุ๊บไปเลยนี่บอร์ดโคตรแข็งแรงแข็งก็บอร์ดก็
ไอ้ตัวสี่บาทแพนโดล่านี่มัน
กล้ามไปปื้มครับ
เอ้ยพี่พี่พี่วันนั้นพี่เคยเอามังกรมาแพนโดล่าแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ก็ได้มังกรเหมือนกัน
มัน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 แปลงเป็นมังกรตลอดปะหรือเป็นสี่บาทได้
มังกรตลอดมังกรตลอดมังกรตลอด
โอเค
มังกรตลอดพี่
เข้าใจได้ครับ
เชี่ยโคตรแรงขบึมได้เล่นแล้วเคนนินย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 นเยอะห้าไง
อะไรนะอีกทีสิ
เคนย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 นเยอะห้าเดี๋ยวแท้งใส่วอร์มอกนะครับเราก็รอไอ้เทรเชอร์ดากอนเป็นตันเวทเทรนเนอร์ดูเล่นกับอะไรก็อร่อยเทรนเนอร์มันดีอะยิ่งได้ไวยิ่งแบบยิ่งใครก็ได้หาคู่ให้ทาริกหน่อยครับ
เฮียแก๊งหาคู่อ่ะ
ยืนอยู่คนเดียวแต่ทาริกเหรอเรามีซีซีไหมนะคอมเนี่ยไม่มีเลยนี่หว่าเอาไปโดนเคนยินยินยินเยอะห้า
พี่โดนโจโจ้ต่อยหน้าต่อยตกเครื่องบินอ่ะ
บุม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 
โดนกูต่อยตกเครื่องบินอ่ะเฮียโดน
โดนเฮกโดนเฮกบุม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 
ต่อย
นี่ไง
โดนเอ็ก
บุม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 โอ้โห
เอ้ยโดนเอ็ก
โอ้บริเวณได้หกพันอะไรเนี่ย
โดนยิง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 เยอะห้าพี่ครับบอย
โดนเอ็ก ไอหมอนู่นมันโดนบั๊กมาแล้วพี่
โอเลเวลเรื่องหกพัน
ใคร หกพันเองกูโดนเป็นหมื่นไอ้เหี้ยตีไม่ตาย
โอ้เกลียด
เอ๊ะทำไมพี่ใจไปเร็วจังอ่ะพี่เล่นอะไรอ่ะ
ไอพี่เล่นไรไปไวอะ
พี่อย่ารู้มากดีโห
การเดียน
<laughs> การเดียนเท่าไหร่เราเป็นไปไวจัง
สี่
ไอ้นอมซี่สามดาวแล้วแค่บอกกี่ดาวละอ่ะ
สองสองดาวผมเล่นสองตัว
แมงสองไปเลย เอ้ยวอลเลย์บอลบักไอ้สัตว์
บักไปแล้วได้ไปห้า
เลือดห้าพัน
เออบักไปแล้วไอ้สัตว์เลือดดีแล้วนะตึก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 อะ
เรื่องห้าพัน
ดูเลือดแม่งไง
พัน
เอ้ยไม่ได้บั๊กหกพันปกติมันกินเจดเข้าไป
อ๋อ
ถ้าบั๊กต้องเด้งแบบรัวๆเลย
วิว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 เฮ้ยสองชิปคืออะไรอุ้ยยังตีช็อตข้างหลังผมล้มมาเลยวอลเลย์บอลอะไอ้สัตว์
อันนี้ไม่บั๊ก อุ้ยตีช็อตแรงจัด ห้าร้อย damage what the fuck เวเลย
ต้านเวทครับเฮ้ยมึงรู้จัก item ที่ต้านเวทเรียกว่าต้านเวทป่ะไอ้สัตว์เกม
พี่เป็นเหมือนผมเลย
พ่องอ่ะให้กูโลหมดตัวไงเย็ดแม่ไอ้สัตว์โอเคได้ละ
พี่ได้วะ
ให้กูสามอันต้านเวทไอ้เหี้ย
<laughs>
กูกลัวกลัวกูไม่ถึกอ่ะ
<laughs> สองดาวก็คอ
กลัวกลัวกูไม่ถึกอ่ะตอนนี้แบบเอาไปเลย Corki ต้องดูดเลือดนะถ้างั้น
อันเวทน้อย โอ้ยตังค์จะหมดแล้วช่วยด้วย
สั่งเหลือเรื่องสามสิบบาทจะหมดนะ
เอออยากได้ตันเวทอะอยากแม่งไม่ได้ด้วยพักก่อน
ไปสุดยอดแท้งของเราผมอยากขึ้นเก้าผมยังเก่งอยู่อะเลือดผมแบบ
ผมก็อยากขึ้นเก้าเหมือนกันอะ
เลือดพี่เยอะอยู่อะมึงขึ้นได้เหรอ
<laughs> สามสิบสาม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยนี่โอชินของแบบ The Best คือเดี๋ยวรอเปลี่ยนแท้งข้างหน้านะผมว่าจะให้เป็นออนเอ้ยแต่แท้งถึกสุดแค่บอยบอกตัวอะไรนะวิสเปอร์ลองลองจากไอดัสคือใครกันบอยแท้งอะเจดดิ
ไอ้นี่ ต้องหามังกรแปดดาบดิ เออเจเจก็ถึกใช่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 
โอ้พี่ไอ้ผมแพ้พี่อ่ะ
เจดปะลองจากวิสเปอร์ เอ้ยลองจากไอดัสอะ
ใช่ใช่
แล้วเจดได้ mythic อะ
เอไอ ทีโอยู
เออ
แตกไอ้เน็ก
ระเบิด
ตายไปเลยเฮียล้มเลย
โหตายทันทีเลย
<laughs> Corki พี่มันแรงกว่าโทษที
ไม่เจอ
อ๋อผมและเวทมาจากไอ้นี่แน่เลยไลเวลมาจากพูอะพู
ปืนใหญ่
Corki อะสรุป Corki ไม่มี damage เอ พี นะคนดูอันนี้สีฟ้าคือมาจากเอ่อเลเวลมาจากพลุอะพลุร้อยยี่สิบห้าหน่วยเท่ากับใส่โมเรโลไม่ได้ไม่ก็ใส่ได้แหละโมเรโลแต่ว่าถ้าถ้าติดเลเวลอะใส่โมเรโลได้แต่ถ้าไม่ไม่ติดเลเวลใส่ไม่ได้
ต้องซื้อ ไปสุ่ม
นี่ไงพี่
เจอหมีไอ้สัตว์
เจ็ดพัน
เจอจังเลยอุ้ยข้างหลังแตกเลยเมื่อกี้ Corki ยิง มาแต่ตอนนี้ของแทงถึกนะครับบริแบร์ถึกนะครับ ถึกนะครับอุ้ยข้างหลังแตกถึกนะครับถึกนะครับถึกนะครับ <laughs> เอาดิริวหน้าห้าวันเดี๋ยวพอ นอมซี่สี่ดาวอะเราขายชื่ออะไรนะไฮเมอร์ทิ้งได้ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวถือปืนใหญ่ได้
รู้
ขุยดู Corki ดี โอ้แรงเกิน <laughs> ขี้แรงแบบ อย่างเงี้ยครับ
ต้องได้ไอ้ดาตัวเล็กมาสุ่มหาต่อ
ผมกำลังจะเลเวลเก้าไอเน็กขึ้นเก้ายัง
หาเรียน
ไปแล้ว
อ่าเหรอโตโตเฮ้ยชิมเมอร์สเกล Corki
เอออุ้ยชิมเมอร์ชิมเมอร์ชิมเมอร์
เอาไปทำอะไรอะ
ไอ้เชี่ยเล่นเล่นเยอะกว่านั้นไง
เอ็นเก้าอ่ะ
เออแต่ไม่ไม่ขี้เกียจ
ชิมเมอร์เก้าแค่บอยชนะพี่เลยไปไลฟ์สัตว์
ขี้เกียจหาโซอี้แล้วไอ้สัตว์เชี่ยไปทั้งคู่เลย
<laughs> คุณสู้ครับไปให้ลูลู
เรียน
นี่ไงมังกรเจ็ดผมอยากเก้าวะผมยังไม่อยากอัพเวลตอนนี้เฮ้ยแต่นี่สี่ดาวแล้วนี่โอเคเราลงได้แล้วนี้นี้
เออ เวลาคือ
นี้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 
พยายามมาสุ่ม
นั่นนะไป mythic ตัวอะไรบาทอ่ะเวลเวลเวลเก้าลงบาทเพิ่มได้ mythic ครบคอม ไอ้เหี้ยกูเจอบาทเยอะเฮ้ยตัวอะไรสามดาวนะนิดลี
นามิ
ไม่นิดลีนะขวามือนะ
เดนอ๋อ แอชชอพี่ หาเขาตัว
แอสเซลไรแอสเซลไรแอสเซลไรอืมผมแค่ผมอยากลงอะไรนะบาทใช่ไหมขึ้นลงออนมาก่อนเลยกัน
เดี๋ยวนะ ตอนนี้
ลงออนไปคู่กับ ตัวนี้โอเคได้เบสเฟสมังกรเจดเห็นเก่งเหรอครับเห็นชอบลงก็ถึกสุดแล้วครับลองจากไอดาร์แคทบอยแถมเป็น
ดูจัดเร็ว
mythic นะ
ไอ้ดาวสองตัวสองดาวเป็นไงล่ะไอ้ เอ็น
What the fuck
โดนกู้ โลหาเก่งไง
โลอะไรคุณเอาแพนโดล่าเบนซ์มาไหมเหรอ
แพนโดล่าเบนไม่เจอพี่ผมเจอตัวแปะบาทน้อยมากเลยที่ผมมาโลทีหลังที่
มาโดนมาโดน
ก็จะได้ โดนดิพี่ไม่มีของไม่มีตัว damage ยิงหลังไอดาร์ถึกแล้วไง อยากเห็นไอดาร์สามดาวอ่ะตายก่อนปะเนี่ย ตายเลยปะเนี่ย
ยางยางพี่ยังปานีแคทบอยอยู่โอ้ยระบาดมาตรง
อะไรวะ
ตีเร็ว
นี้ครับ easy
เอไปสุ่มอีกรอบ
แล้วกูได้ธงมาทำไมกูมี best friend
เชี่ยผมมีหมวกแดงอีกอันหนึ่ง
ไอ้เฮียกูมี best friend ไอ้สัส best friend นั่น speed เท่าไหร่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ธงเท่าไหร่วะโหดูธง
สามสิบ
ธงได้สามสิบธงเยอะกูอีกอ่ะเราติดทั้งธงติดทั้ง
เอาถุง
best friend ได้ปะวะได้ดิ
ตายปะเนี่ยเจอเจอทุกคนเลย
นี่บาทถือธง บาทถือธง ลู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 ติดอย่างนี้นี่นี่นี่อันนี้ยืนอย่างนี้นี่โอ้โหผมนี่มันสองร้อยคิวในการยืน <laughs> ไอ้เหี้ยกูโลภทุก value ไอ้สัสกูเอา best friend ด้วยกูเอาธงด้วยกูเอาทุกอย่าง
เออนักฆ่าไอ้ดาร์เหรอ
ไป
ไอ้ดาร์ยืน ไอ้ดาร์ทั้งวันหน่อยไอ้ดาร์โชว์ทั้งวันหน่อย
ไป เออ เมน Corki เออ โดน Corki สามดาวพี่แน่ขบึมขบึมทึมทึมโพไปวะ
เรือระเบิด โดนโอลาฟตบไปดิอ่ะ
<laughs>
ชื่อผมโหลดตอนเวลเจ็ดอ่ะไม่เจอสักตัวเลยตัวที่แบบที่ไม่ใช่ไอ้ดาที่ไม่ใช่
มันแก้นะยังอ่ะไอ้ที่ลงมังกรสองตัวแล้วคอมไม่ติดอ่ะ
ฮะ
คืออะไรว่าลงมังกรสองตัวเขาไม่ติด
คือผม คือผมลงตอนตาหนึ่งผมลงมังกรไปสองตัวแล้วคอมข้างๆมันไม่ติด
ใช่ถูกแล้ว
ก็ก็ก็ถูกแล้ว
ฮะแล้วมันจะติดได้ไงอะไรเฮีย
ถูกแล้วครับ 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 ถูกแล้วครับไอสนิซี่ครับถูกแล้ว
อ่ะเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ทำไมวันก่อนผมไปตามที่ที่พี่แคทบอยเล่นแล้วมันติดทุกคอมเลยวะ
กูมีอาร์เมน
อาร์เมนนักเมนนักเมนนักเมน
อ๋อเมน
อักเมน
นักเมน
กูมีอาร์เมน
อ๋อ
หนึ่ง Corki เอ้ยอีกสอง Corki ครับอีกสองคอ
โหเลือดมันกินอะไรมันกินอะไรเข้าไปมันเลือดมันเยอะกว่าเลือดแปดพันสี่
เจดนั่นให้กินเจดตลอดนั่นแหละ ได้เยอะแล้วไงกูมีใจแอน
พี่โดนช็อตตายข้างหลังวะเนี่ย พี่มันไม่ได้ตียังดูซีซีอยู่
มีซีซีมีซีซีจากกาลิโอเจด นี่ซีซีจีซีซีนี่ซีซีบาทมาดิ
ปกติไม่ได้
มาดิ
ไม่ได้ตีอ่ะ
มาดิ
โอ้ยโอ้ย
มาดิมาดิ เออเออ
สี่สี่ห้าล้านชั่วโมง
ซีซีมันทุเรศอยู่กะเลโอเขียวอะ
สองดาว สองดาว เขาจะไหวกับผมป่ะเขาจะไหวผมป่ะตีนะเขาพยายามมาล้วงว่ะกูเอาไปโลปิดเดิมมากูไม่เอา best friend ก็ได้เฮียมาดิกูเอา best friend ก็ได้มากูยอมโดนโดนโดนฟอร์เซนฮาร์ดโอเคมันไปตีมันไปตีกับเรโอเจด มันไปตีเอ้ยแต่เราโดนลูกแก้วจากแดน่านะ
ฆ่ามันก่อนดิ
บาแช่
เออฆ่ามันก่อนก็แค่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 โอลาฟว้าเฮ้ย เหลือลูลูเหลือลูลูเหลือลูลู
เฮ้ยพี่เดซี่ของพี่เดซี่ของพี่กำลังจะทำงาน
ของใครวะน่ะของมันแล้วดิมันตีนี่แล้วน่ะ
โอ้โห เออมันในนี่ไงแต่ชนะอยู่อย่างนั้นน่ะ
ชนะอยู่ชนะอยู่เฮกบาดแช่ตีเต้นหาพ่องอตี
ยืนเต้นก่อนดิโอ้โห
ไอเด็กเหี้ย ไอ้สัส
ที่ toxic พี่มันเต้นใส่
ไอ้เฮียตีก็ชนะแล้วยืนเต้นทำเฮียอะไรล่ะเรโลเรโลเรโล
บาท toxic
ขอเต้นก่อนดิพี่
เต้นใส่เต้นใส่ซะหน่อย
เฮียมันเต้นใส่
เดือดเดือด
ผมว่าเรา Corki ริมเลยแม่งไม่ได้ best friend ไม่ได้ธงด้วยกูไอ้สัตว์โอเคแต่ว่าไม่โดนใครล้วงเลย ถือว่า position ดี
อุ้ยมันตัวร้อยเนี่ยมันลอยเขียวมันลอยตัวเขียว
ยังแพ้ได้อยู่พี่ยังแพ้อยู่หา Corki สามดาว
อะไรนะ เฮ้ยเดซี่มาแล้วนะเดซี่ทุบโซอี้แล้วตัวดีเดซี่ทุบโซอี้แล้ว
หา Corki สามดาวไง <laughs>
มาดิมาดิ
ตีกันเองทะเลาะกันเองกับสองคนนั่น
มาดิมาดิ
ไม่ใช่คนเรียกไม่ใช่ไอเวิร์นก็โกรธกันหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันตีกันอยู่นะไอ้สัตว์โซอี้ไม่ได้ทำอะไรเลยน่ะ
โซอี้แต่พระเจ้าพี่
เฮ้ยเราซื้อ Corki แล้ว
ทะเลาะกันเองไง
พี่เมื่อกี้มันเออผมพอเข้าใจแล้วเมื่อกี้มันได้ skill เดซี่ซ้ำใช่ปะแล้วพอมันไล่เดซี่เหมือนจะทุบพื้นใช่ปะ
อืม รับไป
เรียบร้อย
โอ้ my god
โคตรส่ง
อย่าเพิ่งกดยอมไอ้หนู
ใครยืนทุ่งอ่ะ
เออ
เอ้าไอ้เฮียด้านขวาไม่ได้เบสเฟน
ได้อนาสามดาว
เฮ้ยได้บ้านสามดาว ไอ้เหี้ยแล้วมันโดดมาหาผมด้วย
<laughs>
เอาแล้ว
เก่งๆหน่อย Corki อุ้ยโดนเฮกโดนเฮกโดนเฮก
อย่าอย่าให้ไล่ลูกแก้ว
โดนเฮกอีกยิงอัดปัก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 
อุ้ยอุ้ยแรง
กอดเอาดีอีกทีนึงดิ
ข้างหลังตายปัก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 มาดิถัดมาดิ
อุ้ย อุ้ย
มาดิปัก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 
แต่โอลาฟไหม
โอลาฟ
เฮ้ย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 
อยู่ยงคงกระพันเหลือเกิน
<laughs> พี่โอลาฟไม่ตาย
โอ้แล้วสามดาวพี่อ๋อ
ไอสัตว์เอ้ย
แล้วก็สามดาวโอ้ อุดเอาเลยชนะจริงๆก็คือ
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ไดอาน่าโดดมาไม่ถึง
เก่งๆหน่อย Corki สามดาวอีเหี้ยกว่าจะหาได้
เอาเอาลูลูยืนตรงแทนโซนอะรูปปั้นเจดไว้ตรงกลางแทนกาลิโอได้ปะให้มันได้ regen ให้เอารูปปั้นเจดเข้าไปข้างในให้เอา regen อะ
อ๋อ
เข้าไปตรงแทนกาลิ
แฮกกาลิโออ่ะเหรอ
เออยัดเข้าไปตรงยัดตรงยัดเข้าไปโอ๊ะ
ไปวอร์มอผมใส่ใครอ่ะ เดี๋ยวตรงหน้าแล้วกันเลือดเยอะดิ แต่ช้าหน่อยเพื่อนไป เออนะอุดรูด้านขวาเสียเวลาตีทิ้งกะ
ปิดซะแบบ เข้าไม่ได้
เฮ้ยมันเรียกเดซี่แล้วมันเรียก
เฮ้ยมันเสกเดซี่เสก
แล้ว
เดซี่แล้ว
เดซี่มา
ชนะละชนะละชนะละ
เสกเดซี่
พี่ได้เพื่อนละพี่ได้เพื่อนละ
ชนะละ เฮ้ยทำไมมันดูแบบไม่แบบ one shot กันเลยวะ Corki อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 
อุ้ยแม่งโอ้โหโอลาฟชื่อโอลาฟมันแบกว่ะพี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยมันเดือดเกินอะโอลาบ้า
มันตายกี่รอบแล้วอ่ะกี่ stack แล้วอ่ะ
เอดีมันเท่าไหร่ดีกว่า สามร้อยหกสิบสี่พ่อมึงอะ
สามรอบ ไปแพ้เพราะโอลาฟจริงว่ะเนี่ย
แต่โอลามันก็เลือดไม่เพิ่มขึ้นแล้วนี่ เลือดมันไง
แต่ damage มันเออ มันก็แรงอยู่
แต่เราสามดาว
มันมันเล่นสเกลโคนเยอะนี่หว่ามันเลย
สเกลโคนสี่วิเซอร์สี่
ใช่ใช่มันพี่เลยยิงไม่ค่อยเข้ามันเว้ยโอโคกีเลือดเท่าไหร่สองพันสี่เนี่ยไม่เข้าจริง ตอนนี้พี่ไม่มีไอ้นั่นไงกันโอลาฟอะแบบกันเกาะเกาะเยอะๆไง
สวีตามแล้วสวีตามแล้ว
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
เฮ้ยไหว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 
โอเคไดน่าตายเร็วรับ
ไม่ไม่หรือโอเคแช่สวย
ซีซี
ไหว
ไปดิเอ้ยเอ้ย
ว้า
ไหวเพราะเมื่อกี้มีซีซีของนั้น
เอ้ย
ไอ้
เอ้ย
ไม่หรอกก่อนหน้านี้มันไปแช่อย่างอื่นไงบาร์อะ
ไม่ไหวผม